แผนบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กระยะ 3 ปี
Small School Management Plan.
โรงเรียนบ้านหนองกก บุญเขตสงเคราะห์ ตั้งอยู่บ้านหนองกก หมู่ 5 ตำบลหนองหอย อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 5 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียน 44 คน ครูประจำการ 3 ท่าน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองกก บุญเขตสงเคราะห์ มุ่งจัดการศึกษาพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีความรู้คู่คุณธรรม มีความสุขและปลอดภัย ส่งเสริมสืบสานภูมิปัญญา ดำรงตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริหารงานโดยนายจันทรวัฒน์ ศรีเพชร ผู้อำนวยการสถานศึกษา จากการวิเคราะห์ปัญหาทั้งภายนอกและภายในสถานศึกษาที่ส่งผลต่อการจัดการศึกษา ทางโรงเรียนจึงได้จัดทำนวัตกรรมการศึกษา 7 Step Model ขึ้น เพื่อเป็นกรอบแนวคิดและกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป้าหมาย ด้านวิชาการ ผลประเมิน RT และ NT อยู่ในระดับดีมากหรือดี ผลสอบ O-NET สูงกว่าค่าเฉลี่ยประเทศ ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามเป้าหมาย แสดงถึงคุณภาพการจัดการศึกษาที่ได้มาตรฐาน วิธีการดำเนินงานด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน โดยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับดี จากการประเมินต่างๆ มีการปรับปรุงหลักสูตร จัดกิจกรรม Active Learning บูรณาการทักษะ และใช้ PLC พัฒนาครู เน้นการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย พร้อมนำเทคโนโลยีมาใช้ สถานศึกษายังให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนผ่านกิจกรรมและระบบดูแลช่วยเหลือ เป้าหมาย ด้านการบริหารงานบุคคล ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาให้สามารถจัดการเรียนรู้และจัดกิจกรรมบูรณาการตามบริบทของผู้เรียนและสถานศึกษา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายด้านวิชาการ วิธีการดำเนินงานด้านการพัฒนาครู โรงเรียนบ้านหนองกก บุญเขตสงเคราะห์ เน้นพัฒนาบุคลากร วิเคราะห์งาน จัดโครงสร้าง มอบหมายตามความสามารถ ส่งเสริมอบรม เรียนรู้วิจัย ประเมิน PA เพื่อพัฒนาและจัดงาน สร้างขวัญกำลังใจครู ส่งผลดีต่อการเรียนรู้และผลสัมฤทธิ์นักเรียน เป้าหมาย ด้านการบริหารทั่วไป สถานศึกษามีความสะอาดปลอดภัย และมีระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน วิธีการดำเนินงานที่สำคัญในการดำเนินการด้านความปลอดภัยและการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัย Safe School ที่นักเรียนมีความสุขและได้รับการดูแลรอบด้าน ทั้งด้านกายใจพฤติกรรมสังคม ด้วยระบบช่วยเหลือ 5 ขั้นตอน ลดความเสี่ยง จัดสภาพแวดล้อมปลอดภัย ให้ความรู้ จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม และร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อการเรียนรู้ที่ดี เป้าหมาย ด้านการบริหารงบประมาณ สถานศึกษามีแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง การดำเนินงานในการจัดทำแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายและผู้เรียน โดยใช้ SWOT วิเคราะห์ข้อมูลและรับฟังทุกฝ่าย กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ ตัวชี้วัดที่ชัดเจน เรียงลำดับความสำคัญ และจัดสรรงบประมาณอย่างเหมาะสม บริหารงบประมาณโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการติดตามและประเมินผล เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและโรงเรียนอย่างแท้จริง ผลการนำนวัตกรรมไปใช้ ผลการสอบ RT คะแนนเฉลี่ยของโรงเรียน ปีการศึกษา 2567 ได้ 96% และมีนักเรียนคะแนนเต็มจำนวน 2 คน ผลการสอบ NT คะแนนเฉลี่ยของโรงเรียนปีการศึกษา 2567 84.75% และมีนักเรียนคะแนนเต็มด้านคณิตศาสตร์จำนวน 1 คน ผลการสอบ O-NET คะแนนเฉลี่ยของโรงเรียน ปีการศึกษา 2566 ได้ 45.36% และมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา อีกทั้งยังมีผลงานอีกมากมาย ทั้งด้านสถานศึกษา ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ด้านคณะครูและบุคลากร ด้านนักเรียน